I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ ย้อนไปในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ครับ วันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับ ฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษรอบรองชนะเลิศครับ เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ ศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับ ท็อตแนมฮอสเปอร์พบกับอาร์เซนอลนะครับผม แมตช์นี้เนี่ยเป็นฝั่งของไก่เดือทอง ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ เอาชนะปืนใหญ่ไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ หนึ่งในนั้นนะครับมาจากลูกยิงฟรีคิกสุดสวยของเกตซ่าลูกนี้นะครับยิงเข้าไปเสียบเสาอย่างสวยงามนะครับนี่เป็นลูกแรกของสเปอร์นะครับแล้วก็จบเกมในแมตช์นั้นนะครับสเปอร์สามครับอาร์เซนอลหนึ่งนะครับและในปีนั้นนะครับสเปอร์ก็ทะลุไปถึงแชมป์เลยนะครับได้แชมป์ในปีนั้นไปครองเลยนะครับนี่เป็นที่มาที่ไปของพอลแกสคอยครับร่างไอคอนที่กำลังจะรีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับอายุขณะนั้น ยี่สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะฮะตำแหน่งหลักคือมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเมื่อใส่ชุดโมเดลของสเปอร์เนี่ย เอ เอ็ม เอฟ เก้าสิบเจ็ด นะครับยืนต่ำอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ เอ เอ็ม เอฟ จะเหมาะสมที่สุดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่าพลังนะครับเกมรุก เก้าสิบ นะครับ ball control เก้าสิบหก นะครับ dribbling เลี้ยงบอล เก้าสิบเจ็ด นะครับเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำ tight possession เก้าสิบสาม ครับส่งสั้นส่งยาว เก้าสิบสอง แปดสิบแปด นะครับจบสกอร์ finishing เก้าสิบสี่ นี่เป็นค่าพลังที่ใส่ชุดของสเปอร์ด้วยนะถ้าไม่ใส่ก็ค่าพลังสีเทาด้านซ้ายนะครับผม ยิงลูกฟรีคิก เก้าสิบสอง ครับแน่นอนแต่ว่าก็ยังดูไม่เยอะมากนะ เก้าสิบสอง นะครับจริงๆน่าจะสัก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด นะ ลูกปั่นซ้าย แปดสิบเก้า นะ speed แปดสิบห้า speed ต้น แปดสิบเจ็ด นะครับผมไม่ใช่สายความเร็วนะครับ Kicking Power เก้าสิบห้า แต่ยิงแรงอยู่นะฮะความแข็งแกร่งนะครับ แปดสิบ นะครับ balance ทรงตัว แปดสิบหก นะครับความอึด stamina แปดสิบหก นะครับผมอ่ะอาจจะหมดแรงในช่วงท้ายนะครับความดุดันก็มีนะ แปดสิบเก้า นะครับจริงๆน่าจะสัก เก้าสิบห้า นะความดุดัน เท้าหลักคือเท้าขวานะครับการใช้เท้าซ้ายอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับผมความคล่องแคล่ว สามเต็มสี่ ความแม่นยำ สี่เต็มสี่ เลยนะครับ skill นะครับมี สิบ skill เต็ม max สาม skill ครองบอลครับ double touch มักเซย turn cut behind turn นะครับ skill ยิง long range drive ปั่นไกลๆ rising shot ยิงเหินๆนะครับ acrobatic finishing นะจบสกอร์ท่ายากๆ heel trick first time shot นะครับผมยิงจังหวะเดียว weighted pass แล้วก็ skill ลาโบน่าด้วยนะครับ playing style ของเขาจะเป็น classic number สิบนั่นเองนะครับก็คล้ายๆกับ creative playmaker นั่นแหละครับ ก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับไอคอนของสเปอร์เนี่ยโอ้โหนานๆจะมาทีนะถ้านับไม่ผิดนะครับผมนี่น่าจะเป็นครั้งที่สองเท่านั้นนะ เออมันก็เลยไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับผมก่อนหน้านี้มาก็ไม่ค่อยมีคนเปิด <laughs> อาจจะเนื่องจากว่าไอคอนสเปอร์มีน้อยนะครับค่าพลังก็ไม่ได้เยอะนะครับผมนี่เป็นการรีวิวที่อาจจะมาชดเชยนะครับเพราะผมเข้าใจว่าเอ๊ะผมรีวิวไปแล้วหรือเปล่าฮะมาดูอีกทีหนึ่งอ้าวยังไม่ได้รีวิวนะครับแล้วมีหลายคนขอกันเข้ามาก็เลยต้องจัดให้หน่อยนะครับหักเข้าซ้ายแล้วยิง สำหรับแกสซ่านะครับก็มีในเกมนี้สองร่างนะครับผมนี่ดูแตะจังหวะนี้ก่อนครับแล้ว double touch อีกหนึ่งดอกหักเข้ามาด้านในเข้าขวาแล้วซัด ในเกมนี้พอ Gascoigne มีสองร่างนะครับร่างที่เรากำลังรีวิวอยู่นี้นะครับเป็นร่างไอคอนด้านซ้ายมือนะครับผมมีไอคอนร่างเดียวนะครับอีกร่างหนึ่งด้านขวามือก็จะเป็น Legend Player นะฮะการ์ดสีทองนะครับจะตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับจะเป็นช่วงวัย ยี่สิบแปด ปีเท่ากันเลยนะครับค่าพลัง pattern คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าร่างไอคอนของเรานี้เนี่ยเนื่องจากว่าทำประตูได้จากลูกฟรีคิกนะครับก็ buff เรื่องของการยิงฟรีคิกเข้ามาเพิ่มเติมนะครับซ้ายลูกนี้โอ้โหห่างไกลความจริง <laughs> แต่จริงๆเขายิงได้ทั้งสองเท้าเลยนะครับผมจะว่าไปนะเท้าซ้ายก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมถ้าล็อกเข้าซ้ายได้ก็ยิงซ้ายได้เลยนะครับนี่ไงแล้วซ้ายไงขอบคุณสตีวิจี <laughs> เออ ยิงแรง Kicking Power เก้าสิบห้า นะครับแต่ก็ต้องใส่ชุดโมเดลของสเปอร์ด้วยนะฮะ ก็ยิงแรงกว่า Legend Player อยู่ ห้า แต้มนะครับซัดด้วยซ้ายครับยิงได้หมดนะซ้ายขวานะครับยืนมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยถ้าเล่นแผน เอ เอ็ม เอฟ สองคนนะฮะถ้าเกิดเรามีมิดฟิลด์ตัวรุกที่ถนัดเท้าขวาอยู่แล้วเนี่ยจะเอาเข้ามายืนฝั่งขวาก็ได้นะครับล็อกปั่นเข้าซ้ายได้เหมือนกันนะครับโอ้โห นี่ เฮ้ย เฮ้ย ดูฮะ เรียกฟาวได้เฉยเลยครับ มา ผมก็งงเหมือนกันนะจริงๆเขาไม่มี skill gamesmanship นะครับ ไม่มี skill เรียกฟาวนะครับแต่ว่าก็เรียกฟาวได้เก๋าไม่ได้ <laughs> มันโดนจริงๆอ่ะฟรีคิกครับนี่เหยาะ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 นิดนึงครับแล้วปั่น <laughs> ผมกดแรงไปหน่อยเสียดาย อ่าจะให้เหมือนกับที่มาที่ไปที่ยิงลูกฟรีคิกได้นะครับแต่จุดอ่อนนะครับบอกเลยตั้งแต่ต้นคลิปก็คือว่า stamina นะครับหมดง่ายมากนะครับผมในช่วงท้ายนะครับประมาณสักนาทีที่แปดสิบห้าก็อาจจะต้องเปลี่ยนออกนะครับถ้าเกิดไม่ได้ฝืนจนเกินไปนะครับ โดนเสียบลูกนี้โอ้มันก็ไม่ได้โดนคนนะโดนบอลไม่ใช่เหรอ แรงหมดไปแล้วเห็นไหมช่วงท้ายเกมนะครับแรงหมดแน่นอนนะครับผมถึงแม้ว่าจะใช้งานไม่ได้เยอะนะแต่แรงหมดนะฮะเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในช่วงท้ายเนี่ยก็อาจจะแผ่วลงไปนะครับอันนี้ก็ต้องรู้ไว้เลยนะครับผม มาดูจังหวะวางครับผมมี skill weighted pass นะครับ ในเรื่องของการออกบอลนะทั้งสั้นทั้งยาวนะครับผมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับดีมากนะ ก็พอที่จะเอาตัวรอดได้นะครับผม lofted pass นี่แปดสิบแปดนะครับการวางบอลยาวนะครับบางทีมันอาจจะขาดขาดเกินนิดนึงนะครับมี skill double touch นะครับลูกเล่นในเรื่องของการครองบอลนะครับมีจุดเด่นในเรื่องของการครองบอลนะฮะ ball control กับ dribbling เนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดนะครับครองบอลกับเท้าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ นี่ฮะออกบอลไกลได้นะครับ ออกบอลให้กับปีกได้นะครับผมแต่ก็ไม่ได้แม่นมากนะ ไปแล้ว หมุนนิดนึงฮะมักเซย turn ครับซีดาน turn แล้วซ้ายลูกนี้ จำเป็นที่จะต้องยิงซ้ายก็ยิงซ้ายได้นะครับ ก็มี skill rising shot นะครับ skill ยิงไกลพุ่งๆนะแต่ว่า long range shooting เนี่ยไม่มีนะ แต่ก็มี skill long range drive นะ skill ปั่นไกลนะครับแต่มุมเขาขวาแล้วซัดอีกทีนึง ลองยิงไกลไว้ก่อนครับ ไอคอน อดีตตำนานทีมชาติอังกฤษเนี่ยที่ยิงไกลสะใจมีหลายคนนะครับพอสโคเบคแฮมเจอร์ราร์ดแลมพาร์ดนะครับผมแกสซ่าก็ยิงได้ดีนะครับลุกขึ้นมาแล้วขวาอีกทีหนึ่ง สไลด์ผมทำไมถ้าเป็นเรื่องจริงอาจจะหาเรื่องแล้วนะครับ ว่า นี่ในช่วงนาทีที่แปดสิบแปดนะช่วงแต่ท้ายๆนะครับ stamina หมดแล้วแต่โดนสไลด์ลูกนี้ครับ แล้วลุกขึ้นมา ยิงได้ต่อครับเท้าขวา เสียดายมันเปิด skill เพิ่มไม่ได้นะครับก็มีสิบ skill เต็ม max แล้วนะครับ ถ้าเป็นเรื่องจริงอาจจะลุกมาหาเรื่องแล้วนะ <laughs> แกสซ่า ก็เป็นตัวรุกนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะแต่ก็ มีความดุดันในระดับหนึ่งเลยนะครับจริงๆผมว่าให้เขาน้อยไปหน่อยนะความดุดันจริงๆน่าจะให้เยอะๆนะ <laughs> นี่แรงหมดครับแต่ก็ใจยังสู้ แรงขาหมดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นจุดอ่อนนะของพอล แกสคอยนะครับรวมถึงร่าง Legend Player ด้วยนะครับผมจริงๆ Legend Player เก่าๆเนี่ยก็จะมีจุดอ่อนคล้ายๆคลึงกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของ stamina ที่มีค่อนข้างจำกัดนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนออก <laughs> กระแทกกระเด็นเลยเป็นไงล่ะ <laughs> เหมือนมีพลังงานบางอย่างในตัว <laughs> skill เรียกฟาวก็ไม่มีแต่ว่าเรียกฟาวได้ไปแล้วทางโล่งทางสะดวกครับก็ต้องลองหน่อย ยิงบทตรงตัวครับหมดแรงขาก่อน นี่จังหวะช่วยเกมรับนะครับนี่นี่บางเหลี่ยม <laughs> ผมไม่รู้ว่าเป็นจังหวะบอลฟุกหรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้นะแต่เหมือนว่าไอคอนแต่ละตัวก็จะมีพลังงานบางอย่างที่มีจังหวะที่เราคาดไม่ถึงนะครับ เออไม่รู้อาจจะคิดไปเองครับดูจังหวะนี้ครับวนเข้ามาแล้วปั่นสิครับพี่ ติดปลายมือ แหม จังหวะสวนกลับครับ counter attack ครับ speed ก็ไม่ได้ค่อยมีนะแต่ว่าถ้าเกิดทางมันโล่งแบบนี้ก็ต้องพาบอลไปเองแล้วดึง มีกองหน้าดึงให้นะครับก็ต้องลองยิงหน่อยแล้วครับ ไปแล้วโอ้ยช้า โดนเสียบจากด้านหลังครับถ้าเป็นเรื่องจริงนี่น่าจะลุกมาหาเรื่องแล้วนะไอ้น้อง <laughs> เสียบพี่จากด้านหลังได้ยังไงคึงแล้วไปครับ ฉายาลุงขี้เมาโอ้ยเอวอ่อนเลย ความสามารถของเขานะครับก็จริงๆต้องบอกว่าก็ไม่ได้ top มากนะครับผมสำหรับอยู่ในเกณฑ์ไอคอนด้วยกันนะนะแต่ถ้าเกิดว่าไปเทียบกับ Legend Player เนี่ยยังไงไอคอนก็ต้องเก่งกว่าอยู่แล้วใช่ไหมซ้ายลูกนี้โอ้โหเต็มข้อเลย ไม่เข้าครับ แต่ถ้าเกิดเทียบในดงไอคอนด้วยกันและด้วยตำแหน่งที่เขาเล่นนะครับค่าพลัง เก้าสิบเจ็ด และก็ต้องใส่ชุดโมเดลของสเปอร์ด้วยเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงมากนะ ถ้าเทียบกับไอคอน เอ เอ็ม เอฟ โอ้โห double touch แล้วแตะยาวเสริมแรงแล้วยิงยัดติดบล็อก เอ เอ็ม เอฟ ไอคอนเนี่ยก็มีค่าพลังสูงๆเยอะนะครับ เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด อะไรพวกนี้นะก็เลยมีตัวเลือก ตัวอื่นที่หลายคนนิยมมากกว่านะครับผมแต่ว่าถ้าเล่นดีก็มันได้นะครับ double touch ใส่แล้วซ้ายลูกนี้ ยิงแรงนะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่เท่าไอคอนตัวอื่นของทีมชาติอังกฤษนะครับผมอย่างเช่นแบ็คแฮมเจอร์ราร์ดแลมพาร์ดสโคอะไรพวกนี้นะแต่ก็ผมว่าถ้าเกิดเอาไปเล่นใน matchday ทีมชาติอังกฤษก็สะใจใช้ได้ทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเอาไปเล่นกับ full สเปอร์เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีใครทำกันเท่าไหร่นะเพราะว่า แหม feature ไอคอนก็มีแค่สามคนนะครับแต่ถ้าเกิดเล่น matchday ทีมชาติอังกฤษก็ ใช้ได้ทีเดียวนะเอาไปเล่นสะใจได้นะครับแต่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนออกในช่วงท้ายนะครับหรือไม่ก็เอาลงมาเป็นตัวที่เด็ดในช่วงท้ายเกมนะครับผมแต่สำหรับใครที่ชื่นชอบพอลแกสคอยหรือแกสซ่าเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับผมก็ถือว่าต้องสะสมเลยฮะถ้าเปิดได้ก็ดีใจด้วยนะครับนานๆมาทีนะฮะสุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณเมฆด้วยนะครับที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวพอลแกสคอยในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Sancho tries running with the ball at his feet. Gascoigne. Got a shot away. Tries to play it through. Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass just lacked pace.